หัวหน้าวงเขาเจ้ากะถามว่ามีความขัดแย้งกันไหม มีความคิดเห็นที่มีความขัดแย้งกันไหมว่าไปจกเอาของกัน ไปเอาของกัน ก็มีมาหลายปีแล้ว หลายปีแล้ว ตั้งแต่ตั้งภาคีเครือข่าย ก่อนมีภาคีก็มีปัญหากัน อันนี้คือเรื่องจริง เจ้าเอาของข่อย ข่อยเอาของเจ้า เจ้ามาจกของข่อย เจ้ามาต่อยเอาของข่อย จังซี่แหม มีไปจังซี่บ่มีพี่น้อง อันนี้คือความจริง มันฮู้กันอยู่แล้ว
เอาผู้จัดการใหญ่เนี่ย โพสต์ในกลุ่มหมอลำแฟนคลับว่า สรุปวันนี้ว่าหัวหน้าวงต้องไปคุยกัน เพราะที่ผ่านมา ใครเป็นคนจกศิลปินใคร หมายความว่าผู้ใดเป็นคนญาดไป ถ้าศิลปินไปว่าลงจากวงนี้ แล้วไปขึ้นอีกวงหนึ่ง ถ้าหัวหน้าวงบ่รับ เขาสิไปได้บ่ ผมถามนี่เอา
แม่น
ก็มันด้วยความเต็มใจทั้งสองฝ่าย ถ้าหัวหน้าวงอยากได้ศิลปินคนนี้ ถ้าเขาไม่ไป ก็มีค่าเท่าเดิม แสดงว่าตบมือข้างเดียวบ่ได้
แสดงว่าอยากได้ของกันอยู่ มัน อันเนี้ย ข้อยอยาก ถ้าย้อนกลับไป ที่มาที่ไปมันเริ่มจากอีหยังถึงมาฮอดจุดนี้ จากประเด็นนี้แม่นบ่ จากไปจกของกันแม่นบ่ 10 กว่าปีขึ้นหลัง
ถามว่าภาคีเนี่ย เคยคุยเรื่องนี้กันมาก่อนไหม อันนี้ผมไม่ทราบ แต่เรียนตรงๆ ว่าผมก็เคยได้ยินเรื่องนี้มา ตั้งแต่เป็นข้อตกลงเรื่องเขาพูดกันมาว่า เอาละ ในเมื่อเขามารวมภาคีเครือข่ายกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกรณีจังซี่ เขาสิบ่รับศิลปินกันเด้อ ถ้าเป็นลงกลางคันนะครับ หรือว่ามีการ หมายความว่าลงกลางคันนี่แหละ เราไปขอกันอยู่สิ หมู่เขาสิบ่รับกัน สุดท้ายแล้วภาคีทำเนี่ย ก็ภาคีก็ต้องกลับไปถามตัวเอง แต่วันนี้พอมันมาถึงเรื่องของการตั้งกฎเงิน 2 ล้าน ผมมองว่าถ้าหัวหน้าวงวงไหนอ่ะ ต้องการเด็กคนนี้อ่ะ ต้องถือเงิน 2 ล้านไปซื้อตัวเด็กเอา
แม่นบ่ ต้องซื้อ ต้องซื้อ บ่แม่นให้ศิลปินจ่ายแม่นบ่
ไม่ใช่ศิลปินจ่าย อันวันนี้นะ ผมขอชื่นชมบอสโนตของอีสานนครศรีนะ ที่ออกมาไลฟ์สดเรื่องนี้นะ ผมชื่นชมเลยว่า นี่นักเลงในวงการของจริง ต้องพูดแบบนี้
คือถ้าอยากได้ของเขาต้องไปซื้อเอา
เอ้า คุณตั้งกฎ 2 ล้าน หัวหน้าวงต้องเดินไปซื้อสิครับ
<laughs> มันมีหลายคนอยู่เด้ ที่เขาเจ้าไปซื้อสัญญามาเนี่ย มีหลายคนอยู่ดิ
ที่เรื่องทุกอย่างที่ซุกไว้ใต้พรมที่คนในวงการไม่รู้อีกเยอะ ไม่อย่างนั้น
เอา เว้าสู่ฟังแหน่ เว้าสู่ฟังแหน่ เป็นหยัง
คุณเคยซื้อสัญญากันมาแล้ว คุณปฏิเสธผมสิ